สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม พบกับผมตู่ Project Easy อีกแล้วนะครับผมเนาะ เปิดคลิปมาเห็น 2 ถังเนี่ย เพื่อนๆที่ปลูกเมลอนมานานหรือว่าชำนาญในการปลูกมาแล้วก็คงจะรู้แล้วนะผมว่าเป็นถังอะไรนะผม ถัง2ถังนี้ก็คือถังกรดนะครับผม ก็ในส่วนของวันนี้นะผมคงไม่พ้นการ เรื่องเกี่ยวกับการปรับ pH แล้วครับผมเนาะ ก็วันนี้จะมาสอน การผสมกรดใช้เองนะผมเนาะ มือเก่าๆก็คงจะทำกันอยู่แล้วเนาะ ก็คงจะ รู้ละว่าวิธีการทำทำยังไงผมในการผสมกรดใช้เอง แต่มือใหม่นะที่ยังไม่เข้าใจในการผสมกรดใช้เองเนี่ย เพราะว่าตอนนี้อาจจะยังบางคนเนาะมือใหม่ก็อาจจะยังซื้อแบบกรดสำเร็จรูปที่พร้อมใช้งานมาแล้ว แล้วก็แต่บางคนเนี่ยเริ่มปลูก advance ขึ้นเพิ่มจำนวนการปลูกขึ้นอะไรเงี้ยเนาะบางทีการซื้อกรดสำเร็จรูปมาใช้เนี่ยจะค่อนข้างเปลืองนะผมเนาะเพราะว่าอาจจะมีราคาที่สูงนะครับผมเนาะพอใช้ไปใช้ไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยใช้กรดเปลืองนะผมแล้วก็จะเป็นกรดนี่ก็ เราจะต้องซื้อเนาะมันก็เป็นเงินเหมือนกันนะผมก็จะ มีราคาถามว่ามีราคาแพงไหมก็ไม่ได้แพงมากครับผมแต่ซื้อใช้แบบสำเร็จรูปซื้อเรื่อยๆซื้อตลอดเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเปลืองเงินเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆที่คิดจะผสม กรดไว้ใช้เองเนี่ยเพื่อลดต้นทุนแล้วก็จะได้มีความประหยัดในรอบการปลูกในแต่ละรอบด้วยนะผมเนาะมือใหม่ก็ดูไว้นะผมเผื่อ อาจจะ ในอนาคตอาจจะอยากผสมเองเนี่ยเพื่อลดต้นทุนก็ลองดูคลิปนี้นะผมกรด2ถังนี้ก็จะเป็น2ชนิดนะผมไม่เหมือนกันนะผมมีซ้ายมือสีน้ำเงินนี่เป็นกรดฟอสฟอริกนะครับผม phosphoric acid solution นะครับผม ตัวนี้เป็น food grade นะครับผมนี่ชัดเจนนะผม 85% food grade ส่วนถังนี้เป็น nitric acid นะครับผมกรดไนตริกนั่นแหละเนาะ 68% กรด2ตัวนี้ก็จะเป็นกรดมาตรฐานที่ เราใช้ปรับกันนะผมเนาะเป็นมาตรฐานเรียกว่าทั่วโลกอ่ะเขาใช้กรด2ตัวนี้ครับผมในการปรับค่า pH ของน้ำนะครับเนาะกรดจริงๆวิธีการอ่ะใช้กับกรดอื่นๆได้ด้วยนะผมแต่กรดที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้แค่2ตัวนี่แหละเนาะ เป็นกรดที่ใช้มาตรฐานในระบบการปลูกไฮโดรโปนิกหรือว่าการปรับ pH อะไรต่างๆของน้ำนะผมเนาะในการปลูกพืชก็ส่วนใหญ่เราจะใช้กรดแบบนี้แหละเนาะ2ชนิดนี้กรดอย่างอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมกับวิธีการไดลูทอะไรต่างๆเดี๋ยวดูในคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ มาโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับการผสมกรดเพื่อใช้เองเนี่ยถามว่าทำไมเราต้องผสมกรดด้วยกับน้ำเปล่าเนาะหรือว่าทำการไดลูทก่อนหรือว่าเจือจางกรดก่อนที่จะนำมาใช้ปรับ pH ในน้ำของเรานะผมในการจ่ายให้ต้นพืชนะครับผมเนาะเพื่อ สมมติว่าเราอันนี้เป็นกรดนะครับผมสมมติว่าถ้าเราใช้กรดที่เข้มข้นเกินไปเนี่ย ค่าในการปรับมันจะดีดเราจะ control ค่าน้ำมาค่อนข้างยากสมมติว่าเราใส่ลงไปนิดนึงเนี่ยโหค่ามันดีดมากนะครับผมเนาะมันจะทำให้การปรับของเราค่อนข้างยากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอากรดเนี่ยมาผสมกับน้ำก่อนเพื่อทำการ dilute ให้มันเจือจางนะครับผมก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยถ้าเรา dilute เสร็จแล้วเนี่ยเนาะการใช้งานของเรา มันจะง่ายขึ้นนะผมค่าเวลาเราหยดลงไปเพื่อในการปรับ น้ำของเราเนี่ย มันจะทำให้การ control ของเราเนี่ยค่ามันไม่ค่อยดีดนะผมเราสามารถใช้งานได้ง่ายกว่าผมค่าไม่ดีดไม่สวิงอะไรมากครับผมเนาะ เราจึงต้องทำการ เจือจางก่อนนำไปใช้นะครับส่วนการเจือจางเนี่ยเราจะเจือจางในสัดส่วนเท่าไหร่อันนี้มันไม่ได้ fix นะครับผมว่าเราจะต้องใช้10 ต่อ 1 15 ต่อ 1 20 ต่อ 1 25 ต่อ 1 อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วแต่ครับผมเนาะใครที่ชอบ ปรับหยาบหรือว่าปรับละเอียดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะว่าจะชอบกรดที่เข้มมากไหม หรือว่าบางคนอาจจะชอบกรดที่ไม่เข้มมากเนาะปรับแนวปรับละเอียดนะผมแล้วก็ถ้าใครชอบเข้มมากก็จะเป็นชอบแนวปรับหยาบปรับไงปรับรวดเร็วอะเนาะถ้าเราจะพูดแบบแบ่งเกณฑ์ก็คือจะมีคนที่ชอบปรับหยาบกับปรับละเอียดเนาะก็จะผสมต่างกันนิดหน่อยครับผมเนาะก็สัดส่วนก็จะต่างกันนะผมเนาะคนที่ชอบปรับหยาบก็จะอาจจะใช้1 ต่อ 10เงี้ยเนาะกรด1ส่วนน้ำ10ส่วนคนชอบปรับละเอียดเนาะก็จะกรดมันก็จะเจือจางหน่อยก็อาจจะใช้กรด1ส่วนน้ำ20ส่วนเนี่ยเนาะกรดมันก็จะเจือจางมันก็จะปรับค่าได้ละเอียดมากกว่านะครับผม ส่วนวิธีการผสมเนี่ยผสมยังไงครับผมยกตัวอย่างสมมติว่าอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับผมอาจจะ20ส่วนแล้วกันเนาะสมมติว่าแบ่งเป็น20ส่วนแล้วเราจะเทกรดลงไปอ่ะ1ส่วนนะผมแล้วก็ดูตามสเกลหรือว่าบางคนอาจจะมีขวดที่แบ่งสเกลไว้เองนะผมเนาะก็ เทลงไปแล้วผมสมมติว่าอันนี้เป็นกรดเป็นน้ำ20ส่วนเนาะอันนี้เป็นกรด1ส่วนนะครับผมก็เทกรด1ส่วนลงไปในน้ำตรงนี้เลยนะผมให้เทกรดลงในน้ำนะครับผมเนาะไม่ใช่เอาน้ำเทลงในกรดนะครับผมเนาะค่อยๆเทกรดลงไปแล้วก็ผสมผสมผสมกันนะครับผม นะเดี๋ยวผมลองผสมแบบวิธีบ้านๆนะที่ทุกคนส่วนใหญ่เขาทำกันนะสมมติว่าเนี่ยเราอาจจะแบ่งสเกลในขวดแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนาะก็ง่ายดีผมแบบนี้สมมติว่าอันเนี้ยเป็น20ส่วนละเนาะและที่ผมขีดไว้เนี่ยคือ1ส่วนของขวดนะครับผมเนาะคือน้ำตั้งแต่ล่างเนี่ยขึ้นมาเนี่ยคือ20ส่วนแล้วเราจะเทกรดลงไปในเนี่ย ให้มันขึ้นมาตรงนี้คือ1ส่วนนะผมแล้วก็ เติมกรดนะครับผมสมมติว่านี้อ่ะผมจะ ผสมกรดนะเราก็ค่อยๆเท น้ำ กรดลงไปผมจะเป็นกรดอะไรก็ได้ที่เราใช้ผม ไนตริกฟอสฟอริกอะไรเงี้ยแล้วเนาะพื้นฐานก็ เนี่ยคืออย่างเงี้ยก็คือเสร็จละเราได้กรดที่ผสม1 ต่อ 20นะครับผมเนาะเสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่านะครับผมเขย่าให้มันเข้ากัน ตอนเราผสมเสร็จใหม่ๆเนี่ย น้ำที่เราไดลูทกับกรดเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะผมเนาะ ถ้าเรา ไดลูทใน ความเข้มข้นที่สูงเนี่ยมันก็จะร้อนหน่อยนะผมเนาะแต่เรานี่ไดลูทแบบเจือจาง1ต่อ20นะมันก็จะพออุ่นๆนะผมก็ผสมไว้ทิ้งไว้สักพักนะผมเนาะให้มัน อยู่ในกลับมาอยู่ในภูมิปกตินะก็นำไปใช้ได้นะครับผม แล้วก็จะมีคำถามนะผมว่าสำหรับมือใหม่นะที่ชอบถามว่าเฮ้ย เราอะเทกรดลงในน้ำใช่ไหมผมแล้วเราไม่สามารถ เทน้ำลงในกรดได้เหรอสมมติว่าอันนี้คือกรด1ส่วนแล้วเราจะเติมน้ำลงไป20ส่วนเนี่ยแบบนี้ได้ไหมที่จริงมันก็ได้ครับผมแต่มัน อันนี้คือกรดนะผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่ามันจะเป็นไงนะถ้า เราเทน้ำลงไปในกรดนะครับผม เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะผมนะนี่ผมเทดูตัวอย่างนิดนึงนะผมนะก็ อุ่นเลยนะผมเนี่ยค่อนข้างร้อนก็ทำได้เหมือนกันนะผมแต่ถ้าเราจะเอาปลอดภัยอ่ะเพื่อนๆดูมันเป็นไอเลยนะผมมันไอร้อน เห็นไหม เนี่ยมันมีอุณหภูมิครับผม ที่จริงก็ทำได้ครับผมเนาะเทน้ำลงในกรดก็ได้เนาะแต่ถ้าเราจะเอาปลอดภัยอ่ะเรา ทำแบบนี้ดีกว่าครับผมเนาะเท กรดลงในน้ำ เนาะ น้ำส่วน20ส่วนเนี่ย เราเทกรด1ส่วนลงไปจะดีกว่าเนาะไม่ควรจะ เทน้ำลงไปในกรด แบบนี้ครับผม มันทำได้ผมแต่ถ้าเราเอาดีๆทำปลอดภัยก็ทำแบบนี้ดีกว่าครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับการผสมก็ ไม่ได้มีอะไรครับผมเนาะก็เราจะใช้แบบนี้แหละเนาะผสมง่ายๆลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้แหละเนาะครับผมหลังจากที่เราดูการผสมเสร็จไปแล้วเนี่ยการผสมก็ไม่ยากใช่ไหมครับผมเนาะมือใหม่ก็ทำได้ครับผมเนาะมือเก่าเขาทำกันอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมเนาะทำเป็นประจำอยู่แล้วเขาก็จะรู้ ในอัตราส่วนของเขาที่ว่าเฮ้ยเขาจะใช้แบบไหนเนาะเข้มกี่ส่วนต่อกี่ส่วนน่ะเนาะก็จะชอบผสม ในแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะชอบผสมในสัดส่วนที่ต่างกันนะผมอย่างเช่นสมมุติว่าบางคนอาจจะชอบ1ต่อ10เนาะ1ก็คือกรด1ส่วน แล้วก็น้ำเปล่าอีก10ส่วนนะผมบางคนอาจจะชอบ1ต่อ15บางคนอาจจะชอบ1ต่อ20บางคนอาจจะชอบ1ต่อ25ก็มันจะมีหลายๆแบบนะครับผมเนาะว่า แล้วแต่คนเราจะชอบนะผมเนาะก็หลักๆเขาจะเรียกว่าการปรับหยาบหรือว่าปรับละเอียดนะผมเนาะแล้วแต่คนจะชอบแบบไหน สำหรับมือใหม่เนี่ยที่ใช้ pH Down หรือว่ากดปรับpH เนี่ย บางทีเราซื้อกรดสำเร็จรูปมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาไดลูทมาในอัตราส่วนไหนนะครับผมเนาะบางทีเราใช้ไปใช้ไปเนี่ยเราซื้อเจ้าเนี่ยเป็นประจำเนี่ยเราก็จะคุ้นชินกับการปรับ ความเข้มของเขาอ่ะในระดับนี้หรือว่าสัดส่วนนี้แต่เราไม่รู้สัดส่วนจริงเนาะว่าเขาไดลูทมา เท่าไหร่เนาะส่วนเท่าไหร่เงี้ยเนาะเราก็จะไม่รู้ ผมขออธิบายในส่วนของกรดที่ปรับหยาบกับปรับละเอียดเนี่ยคือยังไงผมบางคนมือใหม่ยังไม่เข้าใจเนาะขออธิบายตรงนี้ให้ขยายความให้มือใหม่เนาะได้เข้าใจนิดนึงนะครับผมเนาะมือเก่าก็ไม่คงจะรู้อยู่ละเนาะโอเคเดี๋ยว อย่างสมมุติว่าถ้าเราผสม1:10เนี่ยมันก็จะเป็นกรดที่ยังเข้มข้นอยู่นะผม1:15นี่อาจจะเข้มข้นอยู่อันนี้ก็จะเริ่มเจือจางไปแล้วเนาะผมจะตีต่างแล้วกันเนาะว่าสมมุติว่าไอ้ สองด้านเนี่ยด้านนี้เป็น ปรับหยาบเนาะอันนี้เป็นละเอียด เนาะก็ ไอ้ละเอียดเนี่ยคือกรดมันเจือจางละเนาะไอ้ ที่ปรับหยาบเนี่ยก็คือกรดมันยังเข้มข้นอยู่นะเพราะว่าอัตราส่วนการผสมเนี่ยมันน้อยนะผมกรดก็ยังจะเข้มข้นอยู่นะผมแล้วทำไมถึงเรียกว่าปรับหยาบกับปรับละเอียดนะผมคือมันเป็นอย่างนี้นะครับผม สมมติว่าเรามี ถังน้ำนะผมถังน้ำ1ใบเนาะน้ำในนี้อาจจะเป็นสักเอาเท่าไหร่ดีเอาตัวอย่างง่ายๆก็เอา1ลิตรแล้วกันโอเค 1L เนาะสมมติว่าเราเลือกกรดตัวเนี้ยมาใช้กับกรดตัวเนี้ย มาใช้นะผมก็คือเลือกมา1อย่างก็คือกรด1:10นะผมแล้วก็ กรด1:25มาใช้นะผมสมมติว่าน้ำของเรามี1ลิตรนะครับผม สมมติว่าเรา pH ตรงเนี้ยสมมติว่า pH กลางของมันน่ะน้ำดิบนะครับผมประมาณ8อ่ะสมมติว่าเพราะว่าบ้านผม8นะผมเลยยกตัวอย่างเป็น8แล้วกันเนาะ pH น้ำดิบนะครับผม น้ำดิบที่ยังไม่ได้ปรับ pH หรือว่าอะไรต่างๆนะคือ สูบขึ้นมาใช้เนี่ยแล้วก็มี pH เป็น8นะครับผมเนาะ pH 8เนี่ยเราจะเอาไปปลูกต้นไม้เนี่ยเนาะก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า ค่อนข้างเป็นด่างนะผมเนาะต้นไม้จะดึงปุ๋ยไปใช้เนี่ยใน pH ที่ดีที่สุดก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะถ้ามันเป็น8เนี่ยแสดงว่าถ้าเราใช้น้ำเนี่ยลดลงไปในต้นไม้หรือว่าเดินในระบบไฮโดรโปนิกอะไรเงี้ยเนาะก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมันดูดปุ๋ยได้ไม่ค่อยดีเนาะเราจึงต้องทำการปรับก่อนนะผมเนาะ สมมติว่าเราใช้กรด1:10เนี่ยปรับในน้ำ1ลิตรเนี่ย เนาะเราจะทำให้ pH มันลดลงนะสมมติว่าเรา หยด กรด1:10เนี่ยลงไปในน้ำ1ลิตรเนี่ยใช้1 cc ก่อนสมมติว่าเราใช้1 cc ก่อนนะครับผม ปุ๊บหยดลงไปในน้ำเนี่ย1ลิตรเนี่ย pH ก็จะลดลงสมมติว่าอันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับผม เราหยดลงไป1 cc ค่าอาจจะลดลงไป 7.7 แล้วกัน ได้ 7.7 เนาะแล้วก็ แล้วเราใช้กรดตัวนี้บ้างนะครับผมเนาะ1:25หยดลงไปในน้ำ1ลิตรนะครับผมบ้างเหมือนกันนะครับผมสมมติว่านี่มันเป็น2ถังแล้วกันเนาะเราหยดคนละถังกันเนาะแต่หยดในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยคือ1 cc เนาะ ตัวเนี่ยอาจจะได้ 7.9 เนี่ยอาจจะลดลงมาน้อยกว่านะครับผมเนาะเพราะว่ากรดอ่ะมันเจือจางกว่าคือค่าความเป็นกรดอ่ะมันจะอ่อนกว่ามันก็เลยทำให้ ค่าที่มันลดลงอ่ะมันลดลงน้อยกว่านะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราหยด กรด1ต่อ10ลงไป2 cc เนี่ยค่าอาจจะ ลงไปอาจจะเป็น 7.4 เนี่ยครับผมถ้าใส่3 cc ก็อาจจะเป็น 7.0 เนี่ยครับผมก็สมมุตินะครับผมอันนี้เป็นค่าสมมุติแต่ความเป็นจริงแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะค่ามันจะไม่ มันจะเป็นสเกลแบบนี้เนาะถ้าเราใช้ การปรับอย่างผมสมมติว่าถ้าเป็น1ต่อ25บ้างก็สมมติว่าเราใส่ไป2 cc อาจจะลดลงมา เป็น 7.8 ถ้าเราใส่3 cc เนาะอาจจะลดลงมา เหลือ 7.7 อย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่า ค่ามันโดดต่างกันนะผมเนาะค่าตัวเนี่ยเราหยดลงไปในปริมาณ ที่เท่าๆกับตัวเนี่ยแต่ค่า pH เนี่ยมันจะโดด คนละแบบกันนะผมอันนี้มันคือการปรับหยาบเนี่ยเห็นไหมเพื่อนดูสเกลมันจะโดดนะครับผมปึ๊บปึ๊บมาเงี้ยเนาะ จากจุด7มาจุด4จุด0เนี่ยแต่ถ้าเป็นกรดที่ไดลูทเนี่ยเห็นไหมสเกลมันจะการปรับอ่ะมันจะละเอียดกว่านะผมเนาะมันจะค่อยๆลดนะผมในที่เราใส่ในปริมาณที่เท่ากันนะเพื่อนดูมันจะไล่เป็นอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยครับผมเขาก็เลยเรียกว่าเป็นการ ผสมกรดใช้ เราจะเลือกใช้ในการปรับ แบบหยาบหรือว่าละเอียดนะครับผม ตัวเลขพวกนี้มันเป็นตัวเลขที่ผมตีต่างขึ้นมานะผมเนาะอาจจะในความเป็นจริงอ่ะอาจ จะไม่ได้ค่าแบบนี้ตรงเป๊ะนะครับผมเนาะแต่ผมทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเฮ้ยสเกลการลดลงของ ค่า pH อ่ะมันจะประมาณนี้ผมถ้าเรา ผสมแบบไดลูทแบบ เข้มข้นแบบเหลือน้อยๆเนี่ยกับเข้มข้นแบบยังเข้มข้นมากๆอยู่เนี่ยเนาะสเกลในการปรับมันก็จะต่างกันผมแบบละเอียดเนี่ยเราก็จะผสมกรดเจือจางมากๆมันก็จะปรับได้ละเอียดกว่านะผม ค่า pH ต่างๆส่วนการปรับหยาบเนี่ยมันก็จะใช้ปริมาณที่น้อยแต่มันจะปรับลงแบบได้รวดเร็วผมสเกลมันจะหยาบนะผมเนาะมันจะโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยสเกลมันหยาบเขาเรียกว่าการปรับหยาบ อันนี้เป็นสเกลละเอียดนะผมก็ เป็นการไดลูทที่ ค่อนข้างเจือจางค่อนข้างเยอะและกรดมันจะอ่อนนะผมสเกลการปรับมันเลยละเอียดนะครับส่วนการหาความเข้มข้นที่เรา ใช้เนี่ยหรือว่าเราต้องการอันนี้มันต้องทดลองด้วยตัวเองเนาะสำหรับคนที่ผสม ใช้แรกๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่เจอส่วนผสมที่ เราชอบปงพอดีเป๊ะนะครับผมแต่เราก็ ยังน้อยการทดลองของเราเนี่ยก็ลองน่าจะลองสัก1ต่อ20ก่อนนะผมเนาะถ้าเราชอบแล้วลองใช้ดูว่าผมผสม1ต่อ20ก่อนแล้วเราใช้ดูว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบปรับละเอียดเนี่ยเราก็ถ้าใช้1ต่อ20เนี่ย ดูแล้วอ๋อมันละเอียดโอเคละตรงใจกับเราแล้วเนาะใช้ประมาณเนี่ยเราจะรู้มือเราแล้วผมเนาะก็เลือก ผสม ต่อ1ต่อ20ไปได้เลยครับผมตลอดหรือว่าเฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยมัน มันปรับแล้วมันละเอียดไปเนาะมันไม่ทันใจเนาะค่ามันไม่ลงสักทีเนาะใส่ปริมาณเท่านี้ทำไมยังไม่ลงสักทีเราก็จะขยับ ผสมให้มันเข้มข้นขึ้นก็ต่อส่วนมันก็น้อยลงนะผมเนาะเราก็ผสมน้อยลงแล้วก็ลองปรับดูครับผมเนาะถ้าสเกลมันใช่เนี่ย การปรับเนี่ยมันจะเข้ามือเราแล้วก็การใช้งานของเราจะง่ายนะครับสัดส่วนเนี่ยมันผมบอกเลยว่าไม่ได้ fix แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะก็อย่างน้อยก็ทดลองดูก่อนว่า ส่วนเท่าไหร่เนี่ยเราก็ทดลองดูก่อนถ้ายังไม่ถูกใจเราเราเป็นคนใจร้อนอะไรเนี่ยอยากจะปรับให้มันลงเร็วๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะเอาละเอียดนะผมก็ใช้แบบเข้มๆไปเลยก็ได้นะผมเนาะก็ปรับได้เร็วดีแต่ มันจะค่อนข้างพลาดนะผมถ้าเราใส่เยอะเกินนะค่ามันจะลงต่ำค่อนข้างเยอะนะผมแต่ถ้าเราใช้ละเอียดเนี่ย บางทีแบบเราปรับมันไม่ลงสักทีมันรู้สึกหงุดหงิดเนาะเพราะว่าเราเติมไปเท่าไหร่แบบเฮ้ยทำไมค่ายังไม่ลงเนาะก็อาจจะขยับไปใช้แบบเข้มขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะผมแต่ถ้าเป็นมือใหม่เดี๋ยวผมแนะนำให้เอาละเอียดไว้ก่อนนะผมเนาะเพราะว่ามือใหม่ยังไม่รู้มืออะไรเนี่ยบางทีแบบ เราใช้แบบเข้มเนี่ยบางทีแบบโอ้โหปรับไปโอ้โหค่า pH ต่ำเกินนะบางคนปรับไปเป็นกรดเป็นสีอะไรก็มีเนาะมันจะต้องมาแบบ เติมน้ำเข้าไปใหม่แล้วก็ปรับ pH หรือว่าอาจจะต้องถ่ายน้ำ ใหม่เลยนะผมเนาะในการที่ทำให้ค่า pH ของเราเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์นะครับผม แนะนำว่าถ้าชำนาญอ่ะใช้แบบหยาบก็ได้ผมเนาะมันรวดเร็วดี หยดลงไปตึ๊ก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 ไล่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 แป๊บเดียวเนาะก็จะถึง pH ที่เราต้องการแล้วสมมติว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำให้ใช้แบบละเอียดดีกว่าอย่างผมเนี่ยผมชอบใช้1:20นะครับผมเนาะก็มันเป็นค่าที่ผมว่ามันเป็นกลางๆดีเนาะก็ปรับได้ไม่เร็วเกินไปหรือว่าไม่ช้าเกินไปผมหยดหยดไปแล้วก็ pH ก็ลดลดลดตามสเกลที่ก็ละเอียดดีอยู่นะครับผมเนาะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็มือใหม่น่าจะเข้าใจนะผมเนาะในการ ผสมกรดใช้เองนะผมอย่างผมก็เงี้ยบางทีผมก็ผสมใช้เองแบบง่ายๆนะแต่ที่จริงแล้วผมชอบผสมเยอะกว่านี้นะผมจะใช้ แกลลอนนะผมแกลลอน5ลิตรเนาะในการผสมใช้แต่ละครั้งนะผมแต่ถ้าใครปลูกไม่เยอะก็ผสมทีละขวดแบบนี้ก็ได้นะครับ เนาะ ก็ขวดนี้ก็ 1.5 ลิตรนะครับผม ง่ายๆผมผสมแบบนี้ก็ได้ก็ใช้งานได้แล้วผมเนาะไม่ยากผมการผสมกรดใช้เองเนาะ ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปข้อมูลดีๆนะสำหรับมือใหม่นะผมมือใหม่ซิงๆเลยนะในการผสมกรดใช้เองนะครับผมเนาะหรือว่าใครอาจจะปลูกมานานแล้วแต่ซื้อกรดสำเร็จใช้มาตลอดเนี่ยพอถึงวันที่อยากจะผสมใช้เองแล้วเนี่ยอยากจะลดต้นทุนในการปลูกส่วนหนึ่งเนี่ยกรดนี่ก็ต้องใช้เงินซื้อเหมือนกันนะผมเนาะถ้าเราผสมเองมันก็จะประหยัดลงไปอีกค่อนข้างเยอะเลยนะผมเนาะก็ถ้าเป็นมือใหม่ในการ ผสมเองเนี่ยก็คลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับมือใหม่ที่ลองผสมกรดใช้เองนะครับผม ครับผมสำหรับการผสมกรดใช้เองก็ มีแค่นี้ครับผมก็ขอฝากติดตามทุกช่องทางของ Project Easy ด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นี้นะครับผมแล้วก็เพจ Project Easy นะครับผมแล้วก็ช่องทางออนไลน์ซื้อสินค้าแล้วผมก็จะมี Shopee นะครับผมแล้วก็ LAZADA นะผมฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ